เอาขายไว้เดียว
ถ้าเอาไปใส่แล้วมันบ่กุ้ม ท่านปิ๊กมาเอา พ่อแม่ปี้น้อง ต่างบ้านต่างจองมาถึงแล้วนะครับ กัณฑ์ของท่านอาจจะตั้งตี้ปื้นต้นพุทธศรีหน้าวัดนะครับ เตรียมขบวนแห่ประมาณ 10 โมงนะครับ เฮาจะมีก๋านแห่ครัวตานเข้าวัดเข้าวา บุญร่วมทำบุญกับหมู่เฮานะครับ ก๋านจัดมัจฉาพาโชคนี่บ่ได้ลงทุนสักบาทนะครับ มีคนบริจาครางวัลหื้อหมด แต่ว่าเงินจากก๋านซื้อคูปองเฮาก็จะเอาสมทบทุนสร้างหลังคาพระวิหารเช่นเดียวกั๋นนะครับ ตังวัดตังวาก็ตังหลังกุฏิ หมวด 1 หมวด 2 หมวด 3 หมวด 4 ตั้งอยู่ตี้เก๊าสีครับ หมวดของท่าน ต๋อนนี้ช่วงตี้รอก๋านแห่ครัวตานนี่นะครับ ตางเวทีวังมัจฉาหรือมัจฉาพาโชค
กราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวงานสลากภัตรที่วัดศรีดอนมูล บ้านทุ่งฮ้าง ตำบลทุ่งผึ้ง อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางนะครับ ปีนี้งานสลากภัตรของเราได้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับ มีการนิมนต์พระสงฆ์และสามเณรจากวัดต่างๆ เป็นจำนวน 22 วัดนะครับ ที่เข้ามาร่วมงานสลากภัตรปีนี้ และภายในงานก็ยังมีกิจกรรมมัจฉาพาโชค เป็นกิจกรรมเสี่ยงดวงเพื่อรับของรางวัลนะครับ โดยของรางวัลทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของรางวัลที่มีผู้ที่มีจิตศรัทธามอบมาให้นะครับ แล้วก็นำมาเป็นของรางวัลเพื่อนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยไปสร้างหลังคาพระวิหารต่อไปนะครับ และก็มีคณะฟ้อนรำจากหัววัดต่างๆนะครับ ที่เข้ามาฟ้อนรำนำขบวนครัวตานเข้าสู่วัดนะครับ
ไม่อย่ามาหมวกหาย หันหมวกคนนี้
ป้าละเปิ้นหาย
เมื่อถึงเวลาสมควรนะครับ ก็จะมีคณะฟ้อนรำนำหน้ากัณฑ์สลากของแต่ละหัววัด นำกัณฑ์สลากเข้ามาถวายในวัดนะครับ ปีนี้เป็นปีที่จัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ มีคณะฟ้อนรำเยอะมาก ก็นำมาด้วยเด็กๆ จากโรงเรียนบ้านทุ่งฮ้างนะครับ
นะครับ มีนักเรียนแค่ 25 คนนะครับ แต่จะเล่นพริกขี้หนูนะครับ และอะหยังก็เป๋นหมด ร้องรำทำเต้น นี่แน่ๆ เป๋นตี้น่ายินดีเป๋นอย่างยิ่งนะครับ นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งฮ้างของเฮา ถือเป๋นโรงเรียนขนาดเล็ก สามารถประพฤติปฏิบัติเป๋นผู้มีขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ได้เป๋นตั๋วแทนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
หลังจากนี้เราจะให้ชมบรรยากาศของคณะฟ้อนรำยาวๆ ไปเลยนะครับ
แข่งขันมารยาทไทยนะครับ ลองนึกดูสิครับว่าโรงเรียนตี้ไหนสอนมีมารยาทดีสุดนะครับ ของเขต 3 คือโรงเรียนบ้านทุ่งฮ้างนะครับ ได้แก่เด็กชายบุญญากร บุญเชย ชั้น ป.5 นะครับ
<laughs>
นะครับ ท่านผู้มีกินมีตานเพิ่นก็โอนมาบอกเอามีกินมีตานก็โอนไปหาเพิ่น คณะศรัทธาญาติพี่น้องก็ ไปแอวเติมหากันตลอด บ้านต้งฮังกับบ้านตุ้งพึ่งกานี่นะครับ มาละขวัญกันนะครับเนาะ มีกินมีตานก็ โอ้โห ก็เป็นคณะเทศบาลตำบลต้งผึ้งนะครับ ปกติก็จะ ถ้าหากนายกเปิ้นบ่ติดราชการสำคัญ เปิ้นก็คงมาร่วมตรงนี้ แต่เกี่ยวว่าคงจะทำเวลาบ่ทันนะครับ ก็ ไปทุกวัดทุกวานะครับ ไปร่วมกินเข้มแข็งอย่างนี้ ถัดจากคณะของเทศบาลตำบลต้งผึ้งนะครับ ก็เป็นคณะจากบ้านศรีบุญเรือง หมู่ที่ 3 ตำบลแม่สุกนะครับ ตอนนี้หมู่บ้านที่เป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องประเพณีจะนี่นะ เป็นฟ้อน เป็นรำ เป็นซอ เป็นแจ้ เป็นเต้นเล็กขนาดนะครับ โอ้ย เป็นนะครับ เป็นห้องว่ากินห้องตานหากัน ก็ขอขอบคุณที่ฟังขึ้นนะครับ ก็ถือว่าบางคนก็ปิ๊กมาบ้านเก่านะครับ บ้านเก่า บ้านปี่บ้านเมืองนะครับ ได้รู้จักรักแท้กันมากขึ้นนะครับ ไปทุกวัดทุกวานะครับ ไปร่วมกินเข้มแข็งอย่างนี้ ถัดจากคณะของเทศบาลตำบลต้งผึ้งนะครับ ก็เป็นคณะจากบ้านศรีบุญเรือง หมู่ที่ 3 ตำบลแม่สุกนะครับ ตอนนี้หมู่บ้านที่เป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องประเพณีจะนี่นะ เป็นฟ้อน เป็นรำ เป็นซอ เป็นแจ้ เป็นเต้นเล็กขนาดนะครับ โอ้ย เป็นนะครับ เป็นห้องว่ากินห้องตานหากัน ก็ขอขอบคุณที่ฟังขึ้นนะครับ ก็ถือว่าบางคนก็ปิ๊กมาบ้านเก่านะครับ บ้านเก่า บ้านปี่บ้านเมืองนะครับ ได้รู้จักรักแท้กันมากขึ้นนะครับ ติดตามมาอีกคณะคือบ้านหัวฝายหมู่ที่ 3 ตำบลอุ้มครับ เป็นวัดในตำบลเดียวกัน ที่ร่วมกันหากันมาตลอดนะครับ
เมื่อจบจากคณะฟ้อนรำแล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมมัจฉาพาโชคนี่ครับ การกุศลนี่แหละ ที่เรียกเสียงฮือฮาจากคณะจิตศรัทธาที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ มาเสี่ยงดวงจับของรางวัลกัน ก็มีทั้งเด็กผู้ใหญ่ ก็เป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ได้บุญการกุศลด้วย
มาแบบนี้
อะไรเซียว
เซล อาหารบ่
เซียวตักสิเซียว
ยานะฮะนะ
ห้ามเซียวตักเลย
มันบัดได้
ว้าวเซียว
ยานี่ห้าเลยสอง สีน้ำเงินเนี่ยสามสี่สีเหลืองได้ไหมวะเนี่ย
เอาก็เอาเลยเอาก็ตีนั่งว่างๆฮั่น
เอากับสีน้ำเงินนะหาร
เอากำไว้เซียวกำไว้ นี่หนีไปไหน เอาได้กระสอบใส่ข้อ
300กระสอบวะ
เป็นอย่างไรสีน้ำเงิน299คืออะไรไม่รู้นะ
2 9 300ใกล้กันเงาเลข ล่างสีด้วยกันเลยด้วยกันหมดกัน
ไม่รู้กินน้อยเขาบอกฟัน
น้อง
ของเก่ามันของเก่ามัน
คือเล่าไว้ก่อนครับ
เอ้าทำไมเลี้ยง138 139 299 30
เออ
ใครที่ซื้อไว้นะเอามาแลกของเลยได้จะเปิดต่อแล้ว
ได้กระสอบวะ
เอาแล้วกระสอบเตะอาหารไก่
แล้วเปิดรางวัลนะครับ หลอดไฟ หลอดไฟ นม กระสอบ แล้วก็เสื้อครับ อันนี้อะไรไม่รู้นะ ของเช็ดเด็กของเช็ดเด็ก ได้หมวกก็หมวก
มันไงกัน
ได้หมวก
ก็ดีแล้วได้ถูกแล้วได้เอาไปนึ่งข้าว
โอ้โห
สวยจะได้ของพ่อใหม่
ชุดหากินเลยครับ
อ๋อเป็นเรื่องไปนึ่งข้าวใหม่โค้ดด้วยพ่อนี่
โอ้โห
เอานี่ไปด้วยเอา ร้อนร้อน
ของรางวัลเราก็ได้แล้วนะครับ
ได้นี่ด้วยค่ะแพนโดร่าแพนโดร่า
หลังจากกิจกรรม มัจฉาพาโชค ที่เราได้ไปเสี่ยงดวงมาแล้วนะครับ ก็เป็นเวลา เที่ยงพอดีเราก็ จะมีโรงทานไว้สำหรับต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองต่างๆนะครับ ก็มีอาหารหลากหลายชนิดให้มาเลือกชิมเลือกทานกันได้นะครับ ตามความชอบของแต่ละบุคคลเลย บรรยากาศก็อบอุ่นมากครับ ทุกคนเป็นกันเอง หยิบจับตรงไหนกินตรงไหนได้หมดเลยครับ
ยิ้มเลยบอกพี่
และแล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญของวันนี้นะครับ คือการเสี่ยงเส้นนะครับ การสลากภัตรนะครับ ก็เป็นเหมือนกับสังฆทาน ที่อุทิศไปให้กับบรรพบุรุษ แล้วก็ญาติผู้ล่วงลับไปนะครับ ก็จะมีการเสี่ยงเส้นลุ้นว่าของเราจะไปตกอยู่กับ พระเณรวัดไหนนะครับ
ขานะครับ ขอเงินมานั่งในพระวิหารนะ ครับต่อไปก็ นางสาวนันทิดา
ส่วนเส้นที่เสี่ยงแล้วไม่ได้ไปตกอยู่กับพระเณรวัดไหนก็จะนำเข้ามาในพระวิหารเพื่อถวายให้กับพระประธานนะครับ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพรังอายัญจโกทักขินาทินาสัมกมิตุปจิตาทีการตังหิต ยาสาธานาโสภกปติโสยติธรรมโมนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุราราปารัญจภิกขุนาปนุปตินังตุเมปุญญาปตุพังอนัปกันติ
ที่มาตามงานสลากภัตในวันนี้
ภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาสุติภวตุเต
ก็ได้ข้าพเจ้าส่วนหนึ่ง ก็ถือว่าเขาได้ร่วมทำบุญบูรณะหลังคาพระวิหารของเขา ว่าจะ ออกเส้นไปตั้งถวายพระสงฆ์องค์พระเจ้าก็ดีถวายตั้ง ในพระเจ้าก็ดีก็ถือว่าได้บุญกันทั้งนั้น เอวังโหตุสริสุปัจจยมังคลายุวันโนสุขังพลัง
เอากาซองออกไปก่อนนะครับ เอา
หลังจากเสร็จพิธีกรรมทางศาสนาก็ เข้าสู่ภาคของความบันเทิงนะครับ
ปล่อยแล้วเนี่ย มือคีย์บอร์ดเขาเมาไอ้เจ้านักดนตรีเป็นตื่นเต้นเป็นตื่นเต้น
ก็จะมีไว้สำหรับรองรับแขกที่มาเยี่ยมเยือนแล้วก็ ลูกหลานที่กลับบ้านมาพบปะหรือร่วมกิจกรรมทางศาสนานะครับ
พี่คงได้เป็นละเคยเมืองสี่แคว
และท้ายนี้เราก็ขอฝากกันไว้ด้วย บรรยากาศสนุกสนานยามเย็นนะครับของงานสลากภัตที่วัดศรีดอนมูลนะครับ ประจำปี 2566
มาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ รอบนี้เป็นรอบของพ่อเลี้ยงโอคาไม้นะครับผม พ่อเลี้ยงโอ ส่งเสียงดังๆ หนึ่งทีนะจ๊ะ
แม่ฮ้างแม่หม้ายบนเวทีขอเสียงหน่อยเร็ว
เรียนเชิญทีมงานพ่อเลี้ยงโอครับ ใจเจอแม่ฮ้างจังเดินมา มันลาอายุเอาไว้แล้ววันที่ 22
ตัวสาวแม่ฮ้างนางมีนา มีดีมีเด้อสมประการ นางมีกุศลมีประการขอคือ